นั่นน่ะใช่ใช่ไม่มีนะคะ หมดแล้วค่ะ
ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
อันนี้คือมาถึงก็ตักข้าวก่อน อ๋อ นี่ครับบุฟเฟ่นะคือผู้ชมตักข้าวอย่างนี้จานเท่าไหร่ครับ
คนละหกสิบเก้า
หกสิบเก้าบาทนะครับนี่ หกสิบเก้าบาทนะ มาถึงก็ตักข้าวอยากกินข้าวแค่เยอะแค่ไหนก็ตักเลยแล้วก็มาถึงเอาจานข้าววางตรงนี้
ค่ะ
อ่าแล้วทางเราก็จะสับหมูขาหมูให้ อันนี้เขาบุฟเฟ่คือไม่อิ่มก็มาตักใหม่
ตักใหม่ได้
อ๋อนะอืม ตักข้าวครับ
ตอนนี้เหลือแค่เนื้อหนังนะคะ
ครับ เหลือแค่เนื้อหนัง
ค่ะ
หมดแล้วนะวันนี้ผมมาเย็นไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เปิดได้กี่โมงกี่โมงครับ
เออเก้าโมงเช้าค่ะ
เก้าโมงเช้า
ถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ถึงสี่โมงเย็น อ๋อถ้าเอาไข่ก็คือลูกละสิบบาท
ค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็เป็นเจ็ดสิบเก้าบาทถูกต้องไหมเจ็ดสิบเก้าบาทรวมไข่ด้วย แต่ก็อันนี้คือน้ำแล้วน้ำราด เราก็ตักราดเองเลย
มากน้อยราดเองได้
มากละมากน้อยเลือกตามใจ อ๋อ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องเป็นเอก Channel ยาดมสมุนไพรตามมาดามเก่ง จี แอล เซรั่มไวท์เซรั่มบำรุงผิวหน้า น้ำแร่เวลเร่ โรงงานเบเกอรี่สุดติ่งกระดิ่งแมว บีออน ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารควบคุมน้ำหนัก นี่ครับพูดง่ายๆว่าจะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้แล้วนะครับวันนี้เป็นเอก Channel พาผู้ชมมาอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อมรินทร์สิบเก้าค่ะ
อะไรนะครับ
อมรินทร์สิบเก้า
อมรินทร์สิบเก้า
ค่ะ
อ่าอมรินทร์สิบเก้าแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูพิกัดง่ายๆเลยนะครับก็อยู่ตรงข้ามกับ อันนี้เรียกอะไรเนี่ย อ๋อกองบัญชาการนะครับนี่กองบัญชาการอะไรเนี่ย กองบัญชาการอะไรฐานทัพ เครื่องอะไรอะยุทธการเหรอ ผมมองไม่ชัดนะตรงนี้เดี๋ยวผมปักหมุดให้แล้วกันง่ายๆเดี๋ยวผู้ชมง่ายๆเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับร้านนี้นะผมมีมีหมุด จี พี เอส เรียบร้อยมาตามหมุด จี พี เอส เลยนะครับผู้ชมหน้าร้านก็จะเป็นแบบเนี่ยมีของเขาเรียกว่าของ ทานเล่นนะขายอยู่หน้าร้านนะครับ นี่นะร้านก็แบบนี้เลยนะผู้ชมมาดูป้ายนะครับร้านนี้อยู่ตรงตีนสะพานนะครับแยกศิริราชนะครับแล้วก็พระปิ่นเกล้านะถ้าคือถ้าถ้าเรามาเนี่ยร้านจะอยู่ตีนสะพานเลยนะครับอยู่ติดกับบ้านอะไรอะ พออะไรอะพอบอ พออะไรไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าพอพอพออพอบออะไรนะครับ ครับเนี่ยอ๋ออยู่ข้างกับบุญยฤทธิ์เภสัชนะครับอยู่ข้างร้านขายยาเลยนะครับหาไม่ยากครับถ้าเราปักหมุด จี พี เอส ให้นะครับหาไม่ยากนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาอุดหนุนได้เลยนะครับ เก้าโมงเช้าถึงประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับแต่ผมมาเนี่ยตอนที่ผมมาประมาณสักบ่ายสองครับบ่ายสองหมดแล้ว หมดแล้วนะนี่ผมมาช้านิดเดียวผมอดกินนะบอกไว้ก่อนนะครับ มาช้าที่ผมอดกินนะครับ นี่มาถึงเราก็จะนี่ราดตรงนี้เลยบุฟเฟ่ต์นะ อ่า อันนี้จานที่สองมากินบ่อยไหมพี่
ครั้งแรกเลย
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอเป็นไงพี่กระซิบหน่อยกระซิบหน่อยอร่อยไหม
อะไรอะไรครับ
อร่อยอร่อย <laughs> ไม่อร่อยเดี๋ยวไม่ออกจากร้านนะนี่อ๋อพอเหรอแค่นี้
เขาเมื่อกี้จานเมื่อกี้ผมตักข้าวเยอะมาก
เมื่อกี้ อ๋อเต็มที่แล้วใช่ไหมนี่ครับนี่ลูกค้าก็บอกเบิ้ลชามที่สองแต่ว่า ยังไม่อิ่มเต็มที่ขออีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่ลูกค้าก็เอาข้าวนิดเดียวนะครับ อ๋อ อ๋อ
เอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ
อ๋อขาหมูนะครับ ลูกค้าก็แน่นมากนะครับลูกค้าเนี่ย เข้าเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ทีนี้ก็จะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะครับต้องจอดตามไล่ทางเอานะผู้ชมถ้าใครมีมอไซค์จะง่ายสุดนะครับ ง่ายสุดครับ อ๋อ แล้วเมื่อเราได้ข้าวมาแล้วเดี๋ยวทางคุณพี่เขาจะสับมาขาหมูให้ครับเนื้อหนังครับเนื้อหนังอ๋อดูหนังดิครับโอ้ยดูเนื้อเขาดิ ช่ำๆอย่างนี้เลยผู้ชม นี่ โอ้ย ขาหมูเขาเปื่อยมากเลยนะผู้ชมเนี่ยผมว่าละลายในปากแน่ๆนะ อืมเดี๋ยวผู้ชมไปดิ อ๋อ โห นี่ผมไม่ได้บอกให้เอาเยอะๆใส่ให้เยอะเลยเหรอครับ ใส่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอครับโอ้ นี่ผู้ชมดูดิเนื้อเป็นเนื้ออย่างนี้เลยนะผู้ชมนะ โอ้ โหผู้ชมเนื้อฉ่ำมากๆครับผู้ชมนี่ดู ดูขาหมูเดี๋ยวครับ โหแล้วดูแล้วดูดิเนื้อเขาสับมาแบบว่าไม่มีบางอ่ะชิ้นแบบหนาเตอะเลยนะครับผู้ชม นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับกับเรียกว่าข้าวขาหมูบุฟเฟ่นะผู้ชมก็ เนี่ยจัดเต็ม นี่ทางทางร้านเขาเราตักข้าวอย่างเดียวนะทางร้านเขาจะจัดตัวขาหมูมาให้นะครับ เดี๋ยวก็ชิมมันก่อนเนาะก็ยังไม่เคยชิมเลยที่นี่ไม่เคยมาเลยนะมาครั้งแรกเลยผู้ชม ตัวนี้ก็จะมีกระเทียมให้เรานะ กระเทียมนะกระเทียมที่เราปอกเปลือกแล้วด้วยนะ <coughs> ร้านนี้กระเทียมปอกเปลือกแล้วนะครับแล้วก็มีพริก อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มนะน้ำส้ม ขออนุญาตชิมโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรก่อนเลยเนาะผู้ชม อืม ตัวเนื้อหมูฉ่ำมากครับผู้ชม รสชาติกำลังดี หวานหวานเค็มๆนิดๆนะครับ แต่ตัวเนื้อหมูเนี่ยเพราะว่า ตัวเนื้อตัวเนื้อขาหมูฉ่ำมากๆ อืม ตำ กินคู่กระเทียมนะผู้ชม แล้วก็พริกนี่เราเอาไว้หมายว่า เอาไว้แก้มนะ ตัวน้ำขาหมูมีให้ราดนะเราอยากราดราดมากราดน้อยก็ราดไปเลยนะ อืม ตัดเลี่ยนด้วยตัวนี้พริก คน อืม อืมข้าวหมูอร่อย อร่อย พวกนี้จะมีน้ำส้มนะครับน้ำส้มให้เราตัดเลี่ยนนะแล้วกันน้ำส้มราด โอ้แต่ที่นี่ พริกกับเผ็ดมาก พริกเผ็ดมากคุณผู้ชม ตัวพริกที่ว่าเราเอาไปกินแก้มมากินนะโหเผ็ดมาก ผมว่าชามเดียวผมก็จุกนะ เยอะเนี่ยเยอะมากเนื้อโดนเนื้อหมูให้เยอะมากๆคุณผู้ชม อืม ใครอยู่ใกล้อรุณอมรินทร์นะ เพื่อใกล้ตรงนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ ผมชอบตรงตัวเอ็นอะตัวเอ็นหมูติดมันเป็นเอ็นอะ เอาไปดูลูกค้าต่อไปดูลูกค้า คนเข้ามาเรื่อยเลยนะครับคน ทยอยมาเรื่อยนะครับนี่ก็ใกล้เวลาที่ข้าวหมูจะหมดแล้วนะครับ
หนังไม่ค่อยมีนะคะแล้วค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งแม็กซี่หนึ่ง
เดี๋ยวเก็บแล้วนะหมดแล้วนี่ เหลือแต่ถาดเปล่าแล้วนะครับโหวันนี้เพิ่งจะเพิ่งสองโมงเองเนาะ ไม่ได้สองโมงกว่าๆเองนะครับหมดแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นเอกแนวพาเพื่อนท่านนะครับมาอยู่ที่อรุณอมรินทร์นะครับซอยอรุณอมรินทร์เอ่อสิบเก้านะพูดง่ายๆเลยใช้ตั้ง จี พี เอส มาเลยว่าร้านขาหมูบุฟเฟ่ซอยอมรินทร์สิบเก้านะครับร้านนี้นะครับหมดแล้วนะวันนี้ผมบ่ายสองก็เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับคนก็ทยอยเข้ามากินเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ผ่านมาแถว อรุณอมรินทร์นะครับก็แวะมาอุดหนุนขาหมูบุฟเฟ่เลยนะครับตอนนี้อันนี้คือราคานี่คืออะไรครับอันนี้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันคือตัวที่ทอดกรอบๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อเท่าไหร่ครับร้อยเก้าเก้า
เก้าเก้าแต่ว่ายังไม่ได้วางขายค่ะ
ยังไม่ได้วางขายเลยอันนี้คือเป็นเมนูใหม่เหรอครับ
อ่า
อ๋อเมนูใหม่นะ ก็คือจะเป็นเป็นขาเล็กงี้ใช่ไหมขาหนึ่งเงี้ยร้อยเก้าเก้าหรออุ้ยก็ถูกนะครับนี่ผู้ชม นี่ขาหมูนะอันนี้ยังไม่มานะอันนี้คือเมนูต่อไปที่จะมีเร็วๆนี้นะครับโอ้นี่ครับร้านนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ อ่าซอยอรุณอมรินทร์สิบเก้านะนี่ อยู่ใกล้นี้เลยผู้ชมนี่ ร้านหาไม่ยากครับอยู่ตีนสะพานนะครับให้ดูป้ายนะครับ ป้ายเนี่ยครับจะมีป้ายอรุณอมรินทร์สิบเก้านะขาหมูบุฟเฟ่นะหกสิบเก้าบาทครับก็คือราคาเนี่ยหกสิบเก้าบาทกินอิ่มไม่อั้นนะครับแล้วก็ไข่ฟองละสิบบาทนะครับ อ๋อ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะที่ Channel พาผู้ชมมาอยู่ถึงร้านขาหมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ที่ร้านนี้เป็นชื่อร้านมะตูมเชื่อมนะตรงนี้เนี่ยร้านมะตูมเชื่อมเป็นตะไคร้ไข่ข้าวขาหมูนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่มานะครับขาหมูบุฟเฟ่ร้านนี้ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้เป็น Channel ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเป็น Channel นะครับแล้วก็แชร์ไปใจให้ร้านขาหมูบุฟเฟ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปฝากกดติดตามด้วยว่าเป็นเอก Channel จะพาผู้ชมไปดูร้านอะไรกันต่อไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ